เรื่องกฎเบสค่ะ หนูไม่คิดว่าแบบกฎเบสเราสามารถคิดค่า log ได้เลยแบบนี้หนูคิดว่ามันแบบดูเกินไปมาก แต่ว่าคือพอครูโจ้สอนแล้วแบบหนูเข้าใจหมดเลย สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงอัยดาสันติรัตนกุลนีมค่ะ ไปสอบโรงเรียนแสงทองธิดาโครงการ SMESTTN ค่ะ แล้วก็สอบติด แล้วก็สอบที่โรงเรียนสาธิตปทุมวันติด Pre-test สาธิตปทุมวันได้ที่1 Pre-test สวนกุหลาบได้ที่ 5 ค่ะ สอบภาษามิตรภาคไตรภาษาได้ที่ 6 แล้วก็ภาคปกติได้ที่ 3 ค่ะ น่าจะเป็นที่แสงทองธิดาข้อสอบยากมาก ตั้งแต่ป.5 ค่ะ หนูไปเรียนพิเศษ เราก็ตั้งใจเรียนในห้องกลับบ้านมาทบทวนทำแบบฝึกหัดแล้วก็ข้อสอบเยอะๆค่ะ สมมติวันไหนว่างก็คุณแม่ก็จะวางแผนว่าตื่นเช้ามาให้ทำอะไรบ้าง แล้วก็ให้พักตอนไหนพักกี่นาทีทำแบบฝึกหัดของหนังสือเล่มไหนวิชาอะไรประมาณนี้ค่ะ ตั้งแต่ตุลาปีที่หนูอยู่ป.5 ค่ะ คือรู้สึกตื่นเต้นมากเพราะว่าไม่คิดว่าจะเรียนได้มีแต่คนบอกว่ายาก แต่ว่าพอครูโจ้มาสอนแล้วมันแบบทำให้เข้าใจง่ายในเรื่องที่หนูไม่เข้าใจ หนูประทับใจการสอนของครูแล้วก็เนื้อหาของครูมากมันแบบสมมติเราถามไปครูเขาก็สามารถตอบได้เลยอะไรแบบนี้แล้วก็คือครูเขาแบบครูมีความเป็นกันเองมาก แล้วก็ใส่ใจเด็กทุกคนครูรู้ว่าเด็กทุกคนเป็นแบบไหนแล้วก็คอยให้กำลังใจในแนวของเด็กทุกคนนะคะหนูชอบมากเลย หนูสนใจทุกด้านเลยอะค่ะ หนูเรียนแล้วหนูรู้สึกสนุก เรื่องกฎเบสค่ะ หนูไม่คิดว่าแบบกฎเบสเราสามารถคิดค่า log ได้เลยแบบนี้หนูคิดว่ามันแบบดูเกินไปมาก แต่ว่าคือพอครูโจ้สอนแล้วแบบหนูเข้าใจหมดเลย หนูคิดว่าการเรียนในห้องมีเรื่องไหนที่เราไม่เข้าใจแล้วก็กลับมาอ่านที่บ้านทันทีเลย เสร็จแล้วก็ทำแบบฝึกหัดสมมติข้อไหนเราผิดเราก็ไปอ่านเรื่องนั้นซ้ำคือมันทำให้เรารู้ว่าเราไม่เข้าใจตรงไหน พอเราทบทวนตรงนั้นเราก็เข้าใจเลย หรือไม่เข้าใจเราก็ไปถามครูที่เราเรียนได้ค่ะ ก็ให้เรามาเรียนตั้งแต่ป.5 ได้เลย ส่วนใหญ่หนูเรียนกับครูโจ้มันดี คือหนูอยากติดมากๆค่ะ อยากเป็นความภูมิใจของครอบครัว และหนูดีใจมากๆที่หนูสอบติด อยากขอบคุณตัวเอง คุณพ่อคุณแม่ที่คอยสนับสนุนหนูมาตลอด แล้วก็ขอบคุณครูทุกคนที่คอยให้ความรู้กับหนูค่ะ